น้องคินก็หลับปุ๋ยเลยค่ะทุกคน หลับสบายเลย <laughs> พ่อบ้านก็กำลังเข้าไปอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ ระหว่างที่พ่อบ้านเพิ่นอาบน้ำนิ้งก็จะมาจัดเตรียมที่อยู่ที่นอนก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้องคินสิตื่นแล้วเนาะ ถ้าเกิดน้องคินตื่นนี่สินอนตอนใดเด้นี่เนาะ เพราะว่ามันก็จะเที่ยงคืนแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าส่วนหลายเนาะเย็บผ้านี่จะเลิกงานดึกกันค่ะทุกคน เพื่อนๆทุกคนแห่งเพื่อนๆเย็บผ้าคือกันนี่เพิ่นแห่งเลิกตีหนึ่งตีสองพุ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่านิ้งก็สิเลิกไวแน่เพราะว่าย้านน้องคินเพิ่นลุกมาเนาะตอนดึกเนาะ หลังจากที่เราเตรียมอีหยังที่อยู่ที่นอนแล้วเราก็สิไปอาบน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อาบน้ำแล้วเนาะ อาบน้ำแล้วนี่ก็จะมาเตรียมเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือขวดนมน้องคินเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ส่งรอบดึกเวลาน้องน้องคินเพิ่นตื่นน่ะนะเนาะ ส่วนพ่อบ้านอาบน้ำแล้วก็มานอนหลับปุ้ยอยู่ค่ะทุกคนเบิ่ง <laughs> พ่อบ้านเพิ่นจะบ่ใส่เสื้อนอนเด้อค่ะทุกคนเด้อ เพิ่นร้อนเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าห้องนี้ก็ถือว่าร้อนหลายเติบเด้นี่ ต้องเปิดพัดลมหมดคืนเนาะ หมดมื้อหมดคืนเลยต้องเปิดพัดลมเนาะ ถ้าบ่เปิดก็นอนบ่ได้ร้อนหลายทุกคน นิ้งก็กว่าสิได้นอนก็เตรียมหั้นเตรียมนี่อยู่ค่ะทุกคนเลย นิ้งก็จะระวังน้องคินอยู่ย้านน้องคินเพิ่นตื่นน่ะนะ ซูนน้อยหนึ่งก็บ่ได้น้องคินก็ได้คือสิตื่นนี่แหละ <laughs> จักหน่อยตื่นมารอบดึกนี่บ่ได้นอนเลยได้นิ้งนี่เนาะ นอนก็นอนขวางอีกได้น้องคินนะ นิ้งแทบสิบ่มีบ่อนนอนเลยค่ะทุกคน พ่อบ้านก็ตียุกยิกยุกยิกอยู่ได้พ่อบ้านก็ได้ เอาน้องคินเข้าไปอีกก่อน เพราะว่าเพิ่นนอนขวางปานนาฬิกาเลยน้องคินน่ะเนาะ คืนนี้นิ้งก็สิขอตัวนอนก่อนราตรีสวัสดิ์ไว้พ้อกันใหม่พรุ่งนี้จ้า เช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืมไปไปลูกอาบน้ำลูกอาบน้ำ ป๊าป๊าปลุกป๊าป๊าเร็ว ป๊าป๊าตื่นแล้วครับ เช้าแล้วครับ ตื่นได้แล้วครับป๊าป๊า เช้าแล้วครับ ตื่นมาเล่นแต่เช้าพอ ปลุกพ่อปลุกแม่แต่เช้าพอ แล้วแม่อาบน้ำก่อน พ่อบ้านอาบน้ำแต่งตัวแล้ว สิออกไปหาแนวกินก่อนก่อนทำงานเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับพ่อ
บโอ้โห
พูดว่าพ่อสิไปข้างนอกฟ้าวแหลนเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มาใส่กางเกงก่อนมา อ่ะใส่กางเกงหน่อยเร็ว
กระเป๋านี่อยู่ไหนอยู่หลังวะ
อยู่หลังเลยเนาะ
นี่เนี่ย
<laughs> พ่อไปส่งงานนี่เด้อมื้อนี้เด้อ
อืม
งานลายนี่ งานลายตัวนี้นี่ แล้วแล้วยังบ่ทันได้ไปส่งอยู่ สวยๆจักหน่อยประมาณบ่ายเอาไปส่งเด้อ ป้าป๊า รองเท้าอยู่ไหนรองเท้า เปิดตู้ไปเอารองเท้าอยู่ข้างนอกไหมอ่ะ
ไปเอาไปเอา สี่แล้วไปเอา โหโหสี่มั่ว
ไป
ยี่ไซส์รองเท้า
อยู่ไสอยู่ไสรองเท้าอยู่ไส
โอ้สี่มั่วเลย
สี่ไปแล้วสี่ไปแล้ว โอ้เอาเสือข้างในอีก
ก็ถืออยู่ว่าใส่สอง
ถือกมันหนักตัวน้อยแลนเป้ามันตื้น ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยเปิดตู้ดูเปิดตู้ดูไปเอาอยู่นอกพอ ไปเอาลองเกิบมาใส่ก่อน เห็นไหม
อ่านอ่าน
<laughs> นานนานนาน
คือคือ
พลังคลื่นบุญหลายโพด
ดีไหม
พระคินมีพลังบุญเลยคือกักคือกักอยู่ จักเพิ่นหายใจแบบใด คล้ายๆพลังบุญนั่น อัน พลังบุญแฟนน้องหญิงเลย ไปซ้ายบัดนี้ หืม ป้าป้า
ปา ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ป้าป้า ไปบัดนี้ไป อ่านพลังผืนใหม่ล่ะ เจ็บขึ้นเหตุนะใด ว่า <laughs> บายบายก่อนบายบายก่อน บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่ บ๊ายบายแม่
ไปไปบัดนี้แม่สิเฮ็ดงานถา สบายดีสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุงหนิง แฟมิลี่ จ้า ตอนนี้พ่อบ้านกับลูกชายกำลังออกไปหาอีหยังกินก่อนเนาะ ก่อนเริ่มงานยามเช้า เอามาต่องานค่ะเนาะงานที่เฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะ เหลือแต่ปกนี่แหละค่ะทุกคน เหลือแต่ปกเนาะเพราะว่าโต๊ะพ่อบ้านเฮ็ดแล้วนั่นแหละ โต๊ะพ่อบ้านเฮ็ดแล้วนั่นแหละเนาะคืน แล้วแต่เขาปกบัดนี้เหลือแต่เขาคอเนาะเหลือแต่เขาคอ ตัวนี้ก็คือปกเนาะ มาแล้ว ได้ยังนี่ อ้าว ได้อะไรมา โอ้โหฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ป้ากำบ่ป้า เอาเอาบ่ได้นั่งซักเลย บ่ได้เดี๋ยวนี้เขาไปบ่ได้จับมันแรงก่อนเลย
อ๋อพ่อต้อง ใช้ผ้าน้ำขาวเลยใช่ไหม ได้อะไรมา ได้เอียงมานะ ที่น้องขนมนี่ อ๋ออันนี้ของใคร ของใครเอ่ย น้องคิน รอบเช้า กาแฟ ขนมปัง มานี่มา มาเร็วมาเร็ว กินบนม กินนมมามาแม่แม่แกะให้มา มาเร็วมาเร็ว นี่นี่มาเอาปุ๊มาเอาปุ๊
ป้า
อ่ะ อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะสวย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  อ่ะไปไปมองไปมองไปมองบอล คือกันเลย เงือดอีหลี เพราะนี่กระวางเสน่ห์ขนาด <laughs> ลักษณะ
ว่าคนมันหล่อเนาะ
การเสน่ห์ใจคนนั้นคนนี้
คนหล่อ
เอาหมอกมา แล้วนั่งลง
จะนั่งไหม ฮะ จะนั่งไหม จะนอนไหม โอ้เย็นจังเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ตอนนี้ก็กินอิ่มแหละ กินกาแฟกินนมปังอิ่มแล้วก็สิมาลุยงานกันนะบัดนี้ ความน้องคินอารมณ์ดีเนาะช่วงเช้าช่วงเช้าไปข้างนอกมาแบบนี้ก็สิอารมณ์ดีจังหน่อยเนาะ เราก็สิมาลุยงานกันค่ะทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะโดยการกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะมื้อนี้ก็สิขอตัวลาก่อนสบายดี
ไปพี่
<laughs>